พวกกูพร้อมแล้วที่จะลุยมานาน ยิงเต็มแม็กซ์ในทุกๆฤดูกาลแจกไข่ต้มให้มึงไปรับประทาน พวกมึงก็รู้ดีวันนี้สมุทรปราการ สมุทรปราการ FC สมุทรปราการ FC สมุทรปราการ FC พวกกูมาคว้าชัยคำว่าแพ้ไม่มี สมุทรปราการ FC สมุทรปราการ FC สมุทรปราการ FC มองที่ธงฟ้าขาวมึงก็คงรู้ดี ป้อมปราการเป็นพยานทั้งแผ่นดินจะสถานใครว่าแน่พวกกูท้าคำว่าแชมป์กูจะคว้าหากว่าเกมยังไม่จบพวกกูมามึงต้องหลบไม่ว่าเตะบ้านใครถ้าจะดวลมึงต้องใจเราจะลุยเราไม่รอคำว่าท้อกูไม่มีได้แค่นี้ยังไม่พอจากตรงนี้ไปกันต่อป้อมปราการอันยิ่งใหญ่พวกเราสู้ทั้งหัวใจให้มึงลุยกันเข้ามาจะได้รู้ใครเป็นใครเราจะลุยเราไม่รอคำว่าท้อกูไม่มีได้แค่นี้ยังไม่พอจากตรงนี้ไปกันต่อป้อมปราการอันยิ่งใหญ่พวกเราสู้ทั้งหัวใจให้มึงลุยกันเข้ามาจะได้รู้ใครเป็นใครสมุทรปราการ FC สมุทรปราการ FC สมุทรปราการ FC พวกกูมาคว้าชัยคำว่าแพ้ไม่มี สมุทรปราการ FC สมุทรปราการ FC สมุทรปราการ FC มองที่ธงฟ้าขาวมึงก็คงรู้ดี ป้อมปราการเป็นพยานทั้งแผ่นดินจะสถานใครว่าแน่พวกกูท้าคำว่าแชมป์กูจะคว้าหากว่าเกมยังไม่จบ
ที่ชัยนวลจันทร์ครับผู้ตัดสิน ระดับหนึ่งของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประ ครับจบการแข่งขันครึ่งแรกนะครับของ รีโว่คัพครับระหว่างธนบุรียูไนเต็ดกับ โบลาเวนสมุทรปราการ FC ครับ เราหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก โดยการทำประตูของหมายเลข14ครับ การทพล
พวกมึงก็รู้ดีวันนี้สมุทรปราการ สมุทรปราการ FC สมุทรปราการ FC สมุทรปราการ FC พวกกูมาคว้าชัยคำว่าแพ้ไม่มี สมุทรปราการ FC สมุทรปราการ